เดอะมอลล์ กรุ๊ป เดินหน้าช่วยเหลือสังคม สนับสนุนอุปกรณ์รถฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ประชาชนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง โดยผนึกกำลังร่วมกับกรุงเทพมหานคร สนับสนุนอุปกรณ์รถฉีดวัคซีน เพื่อเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกตามชุมชน และพื้นที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานคร เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค ให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ และลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีทีมแพทย์ พยาบาล ร่วมลงพื้นที่ฉีดวัคซีนเชิงรุกตามชุมชนที่ไม่สะดวกในการเดินทาง ให้สามารถเข้าถึงวัคซีนได้อย่างทั่วถึง เดอะมอลล์ กรุ๊ป เดินหน้าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความช่วยเหลือในทุกมิติ เพื่อให้เราก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างดีที่สุด